พยายามทุ่มเทเพื่อเป็นคนที่ใช่ <laughs> โอ้ยโอเคครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็วันนี้นะครับผมก็จะมารีวิวนะครับมี Minecraft Pocket Edition นะครับเพราะว่ามันได้อัปเดตกันอีกแล้วนะครับ เมื่อคืนนี้เป็น Minecraft Pocket Edition นะครับ 0.15.10 นะครับ นี่มันก็มีของใหม่เพิ่มเข้ามาครับ แล้วก็แก้บั๊กต่างๆด้วยนะครับ ก็รู้สึกว่าจะมี skin pack Campfire เพิ่มเข้ามานะครับ ก็ skin pack ที่เกี่ยวกับการตั้งแคมป์อะไรแบบนี้ครับ นี่แคมป์ไฟแคมป์ไฟแคมป์ไฟครับ ดู โอ้โห มันแบบรู้สึกว่ามันแนว แนวหลอนๆผีๆนะใช่ป่ะเนาะดูครับ โอ้โห มันอันนี้เหมือนเป็นคนแล้วก็แบบมีผีล้อมรอบอะไรแบบนี้ <laughs> ใช่ป่ะไม่รู้จินตนาการเองนะมั้งก็ทั้งหมดนะครับ จะมีทั้งหมด 16 skin นะครับ ดูซิครบไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปหนึ่งไปหนึ่ง10ถึงไหนแล้วล่ะ เดี๋ยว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 10 11 12 13 14 15 16โอเคก็มีทั้งหมด 16 skin นะครับก็ราคานะครับก็จะอยู่ที่ 60 บาทด้วยกันนะครับ โอ้โห ก็ ไม่ค่อยจะถูก ไม่ค่อยจะแพง โอเค ก็ใช้ skin ตัวเองดีกว่า โอเคครับ ก็มันจะมีแก้บั๊กต่างๆนะครับใน Play Store มันก็จะขึ้นว่า Warrior Bug Fix นะครับ ก็มันก็แปลว่าแก้บั๊กมากมายนานานับประการนะครับ อันนี้ผมก็ไม่รู้ว่ามันแก้บั๊กอะไรบ้างนะ เพราะว่าไม่มีเว็บที่จะดูเลยว่าเขาแก้อะไร แก้นงแก้นู้นแก้นี้ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะครับ แล้วก็เซิร์ฟนะครับ บางเซิร์ฟนะครับ อาจจะยังเข้าไม่ได้ครับ อย่างเช่นเซิร์ฟที่ผมสอนเปิดไปเมื่อวานนะ เพราะว่าเจ้าของเขาอาจจะแบบยังไม่ได้อัปเดตให้ครับ ก็รออัปเดตกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมันก็อัปเดตเดี๋ยวเขาก็อัปเดตให้แล้วกันเนาะเพราะว่าเซิร์ฟ SG นะครับ ก็ยังไม่อัปเดตเหมือนกันนะครับ ดูครับ ตุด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 เนี่ยครับ มันจะบอกว่า switch อะไร switch to Minecraft 0.15.0 อะไรประมาณนี้เดี๋ยวมันก็ขึ้นนะ เพราะว่าเซิร์ฟนี้มันเป็นของ 0.15 อะไรก็ได้ครับ แต่อันนี้เขาอาจจะแบบยังไม่ได้อัปเดตครับ เลยมันขึ้นแบบนั้นนะครับ โอเคก็รออัปเดตกันต่อไปครับ บางเซิร์ฟนะครับก็อาจจะเข้าได้ครับ อันนี้ผมก็แก้เรียบร้อยแล้ว อันนี้เดี๋ยวเปิดทีหลัง อันนี้ยังไม่เปิดนะครับกำลังทำอยู่ โอเค อันนี้ก็ โอ้โห ไม่สามารถเชื่อมต่อเซิร์ฟได้ เซิร์ฟกากไปอะไรประมาณนี้ครับ ก็อัปเดตเซิร์ฟเวอร์นะครับ โอเคก็สำหรับลิงก์โหลดครับ ก็จะอยู่ใต้คลิปนะครับ ก็ไปกดโหลดกันได้นะครับ ก็กดลิงก์ไปครับ รอ 5 วินะครับ แล้วก็กดข้ามตรงมุมบนขวานะครับ ก็จะเจอลิงก์โหลดนะครับ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้ครับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับยูฮู